เฮ้ยพูดสิ
เริ่มหรือยัง
เริ่ม
ไม่เปิดไมค์ให้เราจะเริ่มได้ยังไง
เฮ้ย
ฮัลโหล
เฮ้ยขอโท ษอะ
test test กลับมาแล้วไม่หายเว้ยไม่หายต้อนรับอาจารย์เบิร์ดอ่ะตอนนี้ทำไมหน้าเราเหลือครึ่งเดียว
เฮ้ยลืมเปิดไม ค์ค่ะ
<laughs> ตอนนี้ก็พยายามเอา
เบี่ยงเบี่ยง
หัวเนี่ย ไปมุมกล้องมากที่สุดเพราะว่าอะไรวะคืออายผม <laughs> อายของผมมากขอเสียงต้อนรับดังกระโดดค่ะอาจารย์เบิร์ดค่ะ
สวัสดีค่ะ
ทักทายนิดนึงทักทายท่านผู้ฟังนิดนึง
คุณอะไรคะคุณอะไร
สวัสดีค่ะ
อ่ะ ปลุกไปประมาณเนี่ย
ฮัลโหล ฮัลโหลเพิ่งเคยมาครั้งแรก ไม่เคยฟังมาก่อนด้วย
รายการมีมากกว่า3 เดือน
ตื่นเต้นมาก
เฮ้ยคือแบบเชิญออกไปเลยได้ปะ
รายการมีมากกว่า3 เดือนมีลงมากกว่า60 ตอนซึ่งคนดูรวมทั้งหมดแล้วเนี่ยมากกว่า
แต่รู้จัก
2,000 วิว
เฮ้ยแล้วแบบสองคนกดไปประมาณ500
วันนั้นไม่มีอะไรทำเราก็จะปั่นวิวเล่นเรื่อยๆอีก
อ่า
เอากับเขาตีครับผมมา เมื่อกี้ อาจารย์เบิร์ดก็บอกไปแล้วว่า อยากย้อนกลับไปตอนม.3 เพราะว่าก็นางก็มาเป็นห่วงคุณผู้ฟังเบาๆคุณผู้ฟังที่เป็นเด็กเนี่ยแล้วดัดฟันเนี่ย
ฮะ ฮะ
ก็ขอให้ใส่รีเทนเนอร์ด้วยถ้าไม่ถอดแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะ
คือเราก็เคยดัดฟันนะตอนเข้าปีหนึ่งเราก็ดัดฟัน
เฮ้ย
เอ้ยช็อตปีหนึ่งอ่ะ
คือตอนนั้นอ่ะ
คือแบบดัดฟันแล้วแบบใส่แว่นปะ
ใส่แว่นดัดฟัน
แล้วดัดนิสัย
คือเคย
คือแบบไม่ยอมอ่ะ
คือไม่คิดว่าจะเจอแบบ
อันนี้คงไม่เคย
จะเจอแขกรับเชิญที่แบบมาถึงและจิกกัดขนาด
คือแขกรับเชิญเราแรงอ่ะ
กินตัวแล้วกินตัว
นางเป็นคนตลกจริงๆด้วยอ่ะ
สวยไงเธอสวยคุณพี่เขาสวย
ครับผมมาเราจะมาดูวันนี้อาจารย์เบิร์ดก็ได้เตรียมหนัง30เรื่องที่เราต้องย้อนวันๆไปดูเป็นหนัง30เรื่องที่ได้รับการโหวตว่าเป็นหนังที่ the best of movie
ว้าว
ไหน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 มีเรื่องอะไรบ้าง
ใช่ใช่ใช่
นี่โรแมนติกที่สุดเท่าที่หนังเกาหลีจะทำมาได้ชื่อเรื่อง นะ
พูดเสียงดังสิ
ใช่ปะ
อันนี้คือร้องอันนี้
เจสซี่วูแมนเหรออะไร
นี่ไง
คือร้องแล้วเหรอ
นี่เพลงอันนี้เรื่องอะไร
ไอ้คนจน
เพลงอะไรวะ
The Romance ไง
The Roommate อะไร The Classic
เฮ้ย
เธอคลาสส
เฮ้ย The
ว่า
ิก
Classic เฮ้ย The Classic ไง
ตึงโป๊ะ
คนแรกของหัวใจคนสุดท้ายของชีวิต
ไม่ใช่มันรักรุ่นพ่อรุ่นลูกเหรอ
ฉาก ฉากที่เก๋ที่สุดคือฉากที่พระเอกเนี่ยวิ่งมาแล้วก็เอาเสื้อเนี่ยกางให้
อ่า
ให้นางเอก
ให้นางเอกเราก็ฟังแล้วเราก็สงสัยอยู่ว่าทำไมเมื่อกี้มันเหมือนมีเสียงแบบแปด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 
แรงมาก
ใช่ใช่คือแบบดีเจบอลลูนหมุนกระดาษอ่ะ
แปด นี่จะ เอากระดาษไปหมุนอย่างเงี้ย
คือเขิน
แล้วคือใกล้ใกล้ใหม่มาก
แล้วแบบ เออแล้วก็ทำไมแล้วแบบเสียงดังมากอ่ะ
เคยดูไหมคุณชอบไหม อันไหนไหนไหน มีเรื่องอะไรอีก
นี่ อันนี้ก็โรแมนติกเหมือนกัน
ครับผม
Notting Hill
Notting Hill คุณบอลจัด
เฮ้ย
ทุกคนต้องเคยดู
เพลงไป
จะเพลงจะเพลง
Nothing here
It's amazing how you
And you then speak right to my heart.
เอออิมพไว้เองเสร็จสับ
I belong I can hear the talking aloud. เฮ้ยไม่ช่วยกันนะ
ไม่เรายังเราช็อกอยู่แล้วล่าสุดเนี่ยบริษัทเพลงยักษ์ค่ายยักษ์ใหญ่เนี่ยหลังจากที่ได้แอบเราเนี่ย เอาคลิปของเราเนี่ยไปโพสไปตามแบบเว็บของพวก ค่ายใหญ่ๆ
ครับ
เสร็จปุ๊บเนี่ยเขาแบบส่งจดหมายมาหาคุณ
ว่า
เฮ้ยจริงมาก
ส่งจดหมายมาว่า
เฮ้ยเขาจะติดต่อไปร่วมงานเนี่ยเหรอ
ไม่ใช่ส่งมาบอกว่าช่วยหยุดร้องเพลงของค่ายเรา เพลงของค่ายเราจะเจ๊งเพราะว่าคุณร้องเนี่ยแหละ เออก็ร้องเสียงสูงมากเนี่ยเออ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
อะไร
อ่ะ
เฮ้ยแต่หนังที่ผมชอบที่สุดเนี่ย
อ่ะ ครับ
ผมชอบเรื่อง My Sassy Girl เลย
My Sassy Girl
เพราะว่า
เพราะว่าไม่รู้ว่าผมดูแล้วแบบ
ตรงกับชีวิตจริง
ดูไป45รอบอ่ะเฮ้ย
คือรักผู้หญิงรักผู้หญิงขี้เมา
ไข่เจียวเหรอชอบชอบกินไข่เจียว
รักผู้หญิงขี้เมาใช่ไหม
ไม่รู้ว่ามันดูแล้วแบบเฮ้ยแบบน้ำตาไหลอ่ะ
เขียน
15 รอบนี่ดูในโรงป่ะ
45รอบดู
ดูในโรง
VCD ดิ
เดี๋ยวเท่าไหร่นะ
จริงเหรอ
45รอบ
บ้า
จริงๆดูทุกวัน
เราชอบเลยว่าช่วงนี้เรายังดูแค่แบบ10 รอบเอง
เฮ้ยที่แบบดูทุกวันนะ
นี่ก็เขียน
ไม่ใช่
เขียนเหรอ
เราเขียนไว้เราจะดู Love Actually ปีละ2 รอบ รอบแรกคือวันวาเลนไทน์รอบที่สองคือวันคริสต์มาส
ฮะ
แล้วเราจะดูอย่างนี้ทุกปี เพราะว่าคุณไม่มีใครเอาก็ ไปไหนก็นั่งอยู่บ้าน แล้วก็
แล้วก็ชลลี่เพลงอะไรนะเพลงอะไรนะ
นะ
ที่
เพลงอ่ะ
ที่
Love is All Around อ่ะ
เออ ใช่ปะ
เลิก
เออเราไม่เป็นอ่าไม่เป็น
จะพูดทำไม ครับผมก็ถ้าเกิดย้อนกลับไปได้เนี่ยหนังนี้หนังในดวงใจของคนหลายคน
โอเคพอ
E.T.
อืม
E.T.
เกิดไม่ทันนะหนังเรื่องเนี้ย
ทันอยู่ฉันเด็กๆเด็กเลย
เหรอ นี่ไง นี่บอลล่าจะทำหนังเรื่องใหม่หรือวะ อีนี่ เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
แสดงนำโดย บอลล่า ก็ตัวคล้ายๆอีทีอ่ะ
เป็นไงดีที
ก็แบบหัวเป็นสี่เหลี่ยมแล้วแบบเดินกองแกงกองแกงอ่ะครับ
เฮ้ยสอนเพื่อนไหน
เฮ้ยสาวคนแรงไปเปล่าเริ่มเสียใจอ่ะ
เฮ้ยแบบถ้ามันจะขึ้น box office อ่ะ
บ้าบาล่าดูดีกว่าเยอะ
เออ
เอาสิเมื่อกี้
เออเอาสิ
ก็ยังพูดแบบนี้อยู่เลย The Pianist ครับผมสงครามความหวังบัลลังก์เกียรติยศ
เจ๊
หนังนี้เหมือนจะได้รางวัลเป็นเรื่องของนักเปียโนแบบมาแข่งขันกัน
ชื่อยาว อ่า
อืม
คุณมีเรื่องอะไรคุณมีเรื่องอะไร
ตามมาตามมา เปลี่ยน feel นิดนึงเมื่อกี้เป็นโรแมนติกเยอะใช่ไหมของเรานี้เป็น ดาวินชีโค้ด
ดาวินชีโค้ด
The Da Vinci Code
เป็นหนัง ที่
บ้า
ใช่
ดูรอบเดียวแล้วไม่เข้าใจ
คือ คือเป็นเรื่องของเสื้อโค้ทของคุณดาวินชี
เฮ้ย
ดาวินชีโค้ดแต่ปุ๊บเสื้อโค้ทตัวไหนคือเดินทางไปไหนมาบ้างแล้วคือมันเก๋มากคือเดินทางได้ประเทศไทยข้ามไปแบบ Cambodia แล้วก็ไปบรูไน
พอยังอ่ะ
แล้วก็ฮะ
พอยังอ่ะ
พอละก็ได้
คนเยอะอ่ะเฮ้ยเป็นคนเยอะ
เฮ้ย มันเป็นโค้ดลับเนี่ย
ฮะ
ที่แบบแกะโค้ด
อ๋อ อ๋อคนละโค้ดคนละ
เข้าไปโน่นนี่นั่น
โอ
โค้ด
เข้าไปใน้ พิพิธภัณฑ์ลูฟเนี่ยเพื่อไปดูรูปของโมนาลิซาอะไรเงี้ย
อ่ะ โมนาลิซาเออ
รูปของโมนาลิซาคืออะไร
โมนาลิซาเป็นรูป
เป็นหนึ่งในโค้ดไง
ที่เขาถือว่าเป็นรูปเขียนสี
ที่สวยที่สุด
อะไรอ่ะ ที่สวยที่สุด
สีน้ำมันสีน้ำมัน
สีน้ำมันที่สวยที่สุด
เออ
เขียนโดย
ดาวินชี
ไม่ใช่
ไม่ใช่
ไมเคิลแองเจโล
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ยไปอ่ะ
แต่อะสมแล้วที่แบบ
ครูรู้อาจารย์รู้
ที่เป็นอาจารย์
เออที่พอรู้
เรื่องต่อไปของนี่เรื่องนี้ก็เป๊ะมากมูแลงรูช
มูแรง
มูแรง
อ่า
รูช
รูช
ใช่ใช่
ครับผมเป็นเรื่องของนักเขียน เฮ้ย เฮ้ยเรื่อง
เฮ้ยนางก็ร้องเพลง
เพลง
ขอโทษ
อูเลวูคูเชอาเวมัวเปตัว อูเลวูคูเชอาเวมัวอ่าอ่าอ่า
แล้วก็ตะเฝ้าตะเฝ้าแบบคริสติน่าอากีเลร่า
คุณล่าเคยแบบถือไหมคะแล้วทำแบบนั้นหรือเปล่า
เต้นอยู่บนเก้าอี้
ถามทำไม
เฮ้ยบอลล่าต้องเรื่อง
แอบทำหรือเปล่าแอบทำหรือ
บอลล่าต้องเรื่องนั้นน่ะ
ถาม
เปล่า
แล้ว
ให้อายทำไม
บอลล่าต้องเรื่องนั้นน่ะแล้วแบบแสดงกับพี่อาร์ม
ใช่
Pretty Ugly อ่ะ
คือตรงกับชีวิตจริงอะเรื่องนั้นนะตรงกับคำว่า ugly อะ คือที่ ugly มันมีเพลงดังนี่
ใช่ ไป Moonlight
Can take the moonlight
อันนี้ร้องเหรอเดี๋ยวนี้ร้องเหรอร้องเหรอ ไม่แปลกใจที่ค่าใหญ่ทรงจมูกรายการเราอะ
จึงจึง
โอ้ลาคุณผู้ฟังมากลับมานี่ถ้าเกิดอันนั้นไม่อ่านเอากลับมาจะได้อ่าน ไหนมีเรื่องอะไรครับคุณเบิร์ต
เฮ้ยอะไรอ่ะ ตาไม่มี อ่ะต่อ
ก็มี My Taxi Girl ของคุณบอลด้วยนะ
ครับ
เคยมีด้วยเหรอเก๋อะ
ใช่ แล้วข้ามไป
หนังอ่ะถ้ากับเป็นหนังในดวงใจที่เวลาตอนเด็กที่คุณดูแล้วแบบปลื้มปริ่มมากที่สุด คุณเบิร์ต
ในดวงใจตอนเด็กเหรอ โอ้ยเยอะอ่ะ
คุณเรื่องเดียวเตี๋ยวก็ไม่เยอะเยอะนี่คือหนังเยอะหรือว่าตัวเองเป็นคนเยอะ
หนังฝรั่งเหรอ
ใช่
หนังไทยใช่ไหม
ได้
เฮ้ย คือแบบนางชอบ2499
เฮ้ย
เฮ้ยกำลังจะพูด
เป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นที่ต้องคน
เออ ว้าว ของพี่ทั้งหมดเลย
ชอบประโยคนั้นเลยหรือเปล่า
เหรออันนี้คือชอบเพลงนี้ไหมก็เหมือนกันเราชอบเรื่องอะไรมั้ย
ชอบเรื่องอะไร
Woody Goldberg เวทเล่นดังมาก
ไม่รู้จัก
เรื่องอะไร
เรื่อง Sister Act
เฮ้ย
เคยดูป่ะชีเฉาก๊วยชีเฉาก๊วย
ให้เรากลับไปดูเถอะ
อ๋อ
ที่มันแบบ
อ่าฮะ
ที่วูดดี้ก็บอกเล่นเป็นนางเอกใช่ป่ะแล้วก็ไปเจอคดีฆาตกรรมมาคดีหนึ่งแต่ปุ๊บก็เลยหนีเข้าไปอยู่ในแบบ
อ่า
บวชชี บวชชีหนีคดี
อ่า
คือตัวเองไม่ได้แบบเหมือนไปเห็นเหตุการณ์แล้วแบบมีคนตามแบบตามมาเก็บ
อ่า เอ
ตัวเองก็หนีไปอยู่ในโบสถ์
อ
เสร็จปุ๊บโบสถ์เนี้ยคือตัวเองเนี่ยเป็นนักร้องคาเฟ่เก่ามาก่อนแล้วโบสถ์เนี้ยคือเป็นโบสถ์ที่แบบทรุดโทรมมากแล้วคือแบบไม่มีคนมาเข้าโบสถ์เพราะว่าแบบ
เออ อ่ะ
พอทุกคนแบบเลิกสนใจในเรื่องของ
เออ
อืม
การเข้าศาสนาอะไรเงี้ย
ฮะ
แล้วนางก็แบบมาเซตฟอร์มแบบเป็นคอรัส เป็นทีมแล้วก็มาร้องเพลงแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยไม่รู้จัก
คือแบบ
ไม่รู้ จำไม่คุ้นอยู่
นี่คือจุดเริ่มต้นของการที่ชีวิตเราเป็น musical ขนาดนี้
เป็นชีเฉาก๊วย
เป็นชีชาวกวย
เป็นชีโชกุ
I will follow him follow him
นึกออก แล้ว นึกออกอีกเรื่องแล้ว
เฮ้ย
ชอบเอมี่แคสเปอร์
เฮ้ย
อ๋อ
ผีสีขาวๆปะ
ผีอ่ะผีเด็กอ่ะเออ
ผีสีขาวๆอ่ะ
ผีเด็ก
ที่เด็ก
ผีเด็กอ่ะ
เฮ้ย
ไม่แล้วคือมันทำตอนแรก มันเป็นการ์ตูนป่ะ
ใช่ใช่
แล้วมันก็มาทำเป็นหนังใช่ไหม
ใช่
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 เออแล้วคือ
ใช่ใช่
ตอนท้ายคือมันเฉลยออกมา ไอตัวแคสเปอร์อะกลายเป็นคนอะไรเงี้ยแล้วก็จำได้ว่าเด็กมันหล่อมากคือชอบ
ตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กแต่เล็กก็
ตั้งแต่เด็ก
ก็เลยไม่ชอบเด็กไปเลย
ไม่เว้น เดี๋ยวช่วงหน้าเราเปลี่ยนเป็นเอาความรักหวานๆของดีเจ ของคุณเบิร์ดนี่ คุณนางรู้สึกว่าว่านางจะต้องมีอะไรเยอะให้เรา
เออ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 
สวยด้วย
ณจุดนี้แต่ณจุดนี้
ชอบคนแก่
ก็แจ้งทางเจ้าของสถานีไว้ว่าหูฟังเนี่ยคือได้โดนระเบิดขยะ แล้ว คือคุณเบิร์ดเป็นคนที่แบบหัวโตมาก นางเป็นคนที่ฉลาดไง
เออเออ
แล้วคือนางก็เลยแบบ
คือแบบสมองมันเยอะไง
ใช่สมองเยอะ
คืออันนี้ต้องเอาสองอันมาต่อกัน
แล้วก็ คือหัวโตมากณจุดเนี้ยถ้าเทียบกันแบบถ้าเทียบกันในจอ
ไม่แต่บอลล่าเนี่ยก็หัวโตเหมือนกันนะ แต่แบบข้างในก็แบบ
แต่ว่าตัวใหญ่ไงบอลล่าตัวใหญ่
แต่ข้างในก็แบบไม่มีอะไรอ่ะ
โอ้ยสาบอีกแล้วอะ
คือถ้าเคาะเนี่ยจะมีเสียงสะท้อนมาแบบโป้งโป้งโป้งอะไรเงี้ยแต่ถ้าเคาะอาจารย์เบิร์ดเนี่ยจะดังปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดอย่างเงี้ย
จ้ะ จ้ะ เพ ราะคนมีความคิดจ้ะ เพราะคนแบบเรียนเก่ง สมองแน่น
ขอบคุณที่ชมอ่ะ
รอยหยักเยอะเอาจริงๆนี่ถ้าเกิดแบบไปท่องเที่ยวในแบบหัวกะโหลกของดีเจบอลลูเนี่ย
อ่ะค่ะ
พัฒนาแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
เพราะว่าราดยางมะตอยแบนเรียบเลย
ไม่มีรอยหยัก
หัวคนอื่นยังแบบไม่มีรอยหยักอยู่
เฮ้ย
ตรงประเด็นมาก
โอ้ยอะไรอะ
เป็นถนนเมืองไทยได้ปะ
นะ
เป็นถนนเมืองไทยได้ปะ
พอเถอะช่วงนี้น้ำท่วม
เป็นหลุม
เราขอส่งกำลังใจไปให้
ใช่ใช่
ผู้ประสบภัยน้ำท่วมทุกคนนะครับผมก็
ครับผม
มีเราเป็นกำลังใจแล้วก็ไม่เป็นไรถึงแม้ว่าชีวิตจะไม่มีทุกข์แต่เราก็มีสุขนิยม
ครับ
ก็มาหากับเราได้อยู่
ค่ะ
ก็คือไงนั่งอยู่บนหลังคาแล้วก็เปิดวิทยุฟังเนี่ย
ครับ
เปิดแอปพลิเคชันบน iPhone
เฮ้ย ก็ อะไรตบมือกันทำไม อะไรเรื่องอะไรเรื่องอะไรเนี่ยเฮ้ยมีเรื่องนี้ด้วยอ่ะ
มีหนัง ว่าผี
ชัตเตอร์กดติดวิญญาณ
เฮ้ย
เออ
หนัง
เฮ้ยเป็นหนังผีที่แบบ
เป็นหนังที่ฉันไม่ดูอ่ะ
เป็นหนังผีที่น่ากลัวที่สุดเท่าที่เคยดูมา
เป็นหนังที่ทำให้คนหลอนทุกครั้งเวลาปวดไหล่
จริงว่า
และเทียบกับระดาแลนด์นี่หลอนกว่า
เออ
อันนี้คือแบบ
อันนี้คือแบบ
ขนาดไปดูกัน 10คนน่ะ
เริ่มต้น
คือออกลงมาไม่กล้าเดินคนเดียวอ่ะคือแบบต้องเดินเกาะกลุ่มกัน10คนขึ้นรถอ่ะ
เรื่องนี้หรือเปล่าที่เกิดเหตุการณ์แบบมีคนกรีดในโรงหนังนะ